คลิปนี้ก็ยังอยู่ในเล่มนี้ของอาจารย์บัณฑิตนะคะ เป็นหนังสือ Self Talk ที่เราโปรแกรมจิตของเรานะคะ นี้ฉันลิขิตชีวิตเองนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาแชร์คำว่าปัจจุบันเท่านั้น คำว่าปัจจุบันภาษาเมียนมาพูดว่า ပစ္စုပ္ပန် ပစ္စုပ္ပန် ถ้าคำว่าอดีตก็คือ အတိတ် အတိတ် ถ้าคำว่าอนาคตก็คือ အနာဂတ် အနာဂတ် အတိတ် ပစ္စုပ္ပန် အနာဂတ် ก็คืออดีต ปัจจุบัน อนาคตนะคะ คำว่าเท่านั้นเราจะพูดว่า ပဲ นะคะ คำว่าเพียงแค่แต่เท่านั้น สี่คำนี้ค่ะ ภาษาเมียนมาเรามีอยู่สองคำนะคะ เราจะพูดคำว่า ပဲ แล้วก็ ချည်း นะคะ คำนี้อ่านว่า ချည်း ถ้าสมมติว่าปัจจุบันเท่านั้นก็คือ ပစ္စုပ္ပန်ပဲ นะคะ ပစ္စုပ္ပန်ပဲ ตัวเนี้ยเขียนว่า ပဲ แต่เราจะอ่านว่า ဘဲ นะคะ ถ้าเราอ่านว่า แป๊ แปลว่าถั่ว แต่เราจะต้องอ่านว่า ဘဲ นะคะ ก็เลยเป็นคำว่าเพียงแค่แต่เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจอยากเรียนภาษาเมียนมากับเจ้าของภาษาที่ครูที่สอนเก่งที่สุดแบบนี้นะคะ ก็ครูจะเปิดคอร์สภาษาเมียนมาพื้นฐานในวันที่ 5 ตุลาคมนี้นะคะ ถ้าสนใจสอบถามข้อมูลคอร์สเพิ่มเติมนะคะ ก็แอดไลน์ที่ @WINWINSU นะคะ แล้วเราพบกันในคอร์สค่ะ